ไป ไม่ไปก็ไปนะนะ กดเข้ามาแล้วนะเออ บ้านประสิน มีนิดหน่อยลูกค้าประจำนะครับ ได้สักกี่บาทเนาะ สามกิโลช้างหนึ่งลัง หลังจากเก็บเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทพี่ซิน รายแรก ร้อยห้าสิบเอ็ดบาท ไป
นาทีเสียใจ ผมน่าทำไป จนตาย จากกัน
เนี่ยก็ขายนะเว้ยเนาะ สักกี่บาทเนาะ หลังที่สอง ห้าบาทกึ่ง ใกล้เที่ยงแล้วครับหาที่กินข้าวกันเถอะครับ สันตังหลง
สันทางหลง
ครับ
อืม
มันมีสองตู้
มากี่ข้าวครับ ไส้อั่วสิบบาท แอปป่าสิบบาท
แต่มันคือน้ำมันบางมัน
แคบหมูสิบบาท
จะที่เงินเยอะ ขาย
ข้าวเหนียวห้าบาท สองห่อ
เออ
โมนีสี่สิบบาท
กูไปเดี๋ยวนี้เขาคือคือจัดอย่างเขียวนั่นก็เอาขายเลยโคตรจะหลายร้อยอ่ะเออ หกเจ็ดร้อยเลย
รถทีว่ะทีวีว่ะขายว่ะ
แอปปลาดุก
มันเห็นแล้วมันถึง
ลุงเนี้ยไม่คำน่ะ
ไส้อั่ว
รถไปขำอ่ะ
เขียวย่ะ
ลุงเกลียว
เขียว
อืมเขียว
รถไปขำ
ไปเก็บไว้ห้องเหรอ
อืม
เจ้าเออหมูกับมาพบเขา
เออป้าเขาหมูเด้งอ่ะเออซื้อของมาใส่
แกงหมู
แล้วเลยสองแก่นขวดก็สองขวดไปซ่อนกินเหล้าไปซ่อนนี่
อื
เอาขายก็โคตรก็ได้หน่อยเดียวอ่ะ
ม
เออแม่น่ะ
เหนียวเลย
ครับ ครับ ฮะได้กับแม่ ครับอันนี้อ่ะอย่างน่ะ เออมาเฮวี
แปดครึ่ง เจ็ดสิบสี่จุดสองห้า สภาพบ้านผมก็ประมาณนี้ครับ มีป่าข้าวเขียวขจีมองไปไกลๆก็จะเห็นภูเขาไกลๆลิบๆโน้นนะครับ บรรยากาศก็วันนี้ก็ร้อนนิดนึงครับ แต่ก็อากาศดีนะ ไม่ต้องอิจฉานะครับ
อยู่เข้าในบ้านอะปิดปิด
เราเขียนใหม่หนึ่งกัน ไปต่อหรือพอแค่นี้ หกร้อยยี่สิบสี่บาทบ้านล่าสุด โอ้ย ไปต่อหรือพอแค่นี้ ไปต่อไหม ขอยืมตังค์หน่อย <laughs> กิจกรรมหน้า คัดแยกของเก่าครับ รับรองได้สาระ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แน่นอนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ